คลิปนี้ท่านจะต้องแชร์เก็บไว้ดู เนื่องจากว่านะครับมีเนื้อหาเกี่ยวกับการตั้งค่า ท่านจะต้องพัฒนาตนเองจาก Facebook ไปสู่ YouTube ซึ่งถ้าท่านผ่านเกณฑ์เรียบร้อยท่านจะต้องเข้าไปตั้งค่าเบื้องต้นเกี่ยวกับการสมัคร รับรายได้ของ YouTube นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องครีเอเตอร์ทุกๆท่านด้วยครับ อีกหนึ่งช่องทางในเรื่องของการเพิ่มรายได้ของครีเอเตอร์นะครับ เราจะพัฒนาจากครีเอเตอร์ธรรมดาของ Facebook ไปเป็นยูทูบเบอร์โดยใช้คลิปนะครับที่เราลงทุกวันทุกวันท่านใดที่ติดตามผมก็จะรู้ดีว่าผมอยากจะให้เอาคลิปนะครับที่อยู่ใน Facebook เนี่ยไปลง YouTube ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับเพราะมันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสร้างรายได้ให้กับเราคลิปนี้มีประโยชน์มากๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยมาดูวิธีการและขั้นตอนกันเลยนะครับเรียนรู้ไว้ตั้งแต่ตอนนี้ดีที่สุดท่านจะได้รู้ว่าขั้นตอนต่อไปท่านจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่เรา ทำช่องไปนะครับครบตามเกณฑ์การสร้างรายได้เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะส่งอีเมลมานะครับตามเมลที่เราให้ไว้และก็มีการแจ้งเตือนนะครับตรงคำว่าการสร้างรายได้ตรงมุมขวามือสุดด้านล่าง ของช่องของเรา เริ่มเส้นทางการสร้างรายได้ของคุณนะครับเพื่อปลดล็อกอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เขาแจ้งมาให้เรานะครับ ตรงนี้นะครับสิทธิประโยชน์บางรายการอาจมีเกณฑ์การมีสิทธิ์เพิ่มเติมขั้นตอนถัดไปอันนี้เป็นรายละเอียดดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสมัครตรงนี้ก็คือเป็นขั้นตอนและวิธีการนะครับที่เราสามารถแตะเข้าไปเพื่อที่จะอ่านกฎเกณฑ์ต่างๆและวิธีการนโยบายต่างๆตรงนี้กดเข้าไปดูได้นะครับทีนี้ไอ้ตรงที่เป็นคำว่าสีดำๆนี่คำว่าสมัครเลยตรงนี้เราจะต้องแตะเข้าไปเพื่อที่จะกรอกข้อมูลต่างๆ ตรงด้านล่างนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของรายละเอียดเป้าหมายพัฒนาช่องให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับวิดีโอ โฆษณาใน หน้าดูวิดีโอนะครับในหน้าช็อตอันนี้คือรายละเอียดต่างๆนะครับตรงด้านล่างนะครับตรงด้านล่างนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเกณฑ์เวลาในการรับชมวิดีโอของเรานะครับกี่ชั่วโมงจาก สี่พัน ชั่วโมงอันนี้คือ เจ็ดสิบเก้า จาก สี่พัน ชั่วโมงขาดอีกเท่าไหร่ภายใน สามร้อยหกสิบห้า วันภายใน สามร้อยหกสิบห้า วันนะก็คือหนึ่งปีเนี่ยคุณต้องผ่านเกณฑ์ ยอดดูนะครับช็อตสาธารณะ สี่จุดสี่ ล้านครั้งนะครับจะต้องได้ สิบ ล้านครั้งจะต้องได้ สิบ ล้านครั้งอย่างใดอย่างหนึ่งต้องผ่านเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งคุณก็มีสิทธิ์นะครับไม่ต้องรวมสองอย่างนะถ้าวิดีโอเนี่ยผ่านเกณฑ์ สี่พัน ชั่วโมงก่อนคุณก็จะได้เลยนะครับหรือนะครับช็อตคุณได้ครบ สิบ ล้านวิวคุณก็จะได้เลยอันนี้คืออย่างใดอย่างหนึ่งพอเข้าใจความหมายนะครับทีนี้นะครับเมื่อผ่านเกณฑ์ตรงนี้เรียบร้อยนะครับเขาก็จะให้เราสมัคร กดคำว่าสมัครเลยครับ อ่านข้อกำหนดพื้นฐานนะครับ อ่านข้อกำหนดเหล่านี้อย่างละเอียดเนื่องจากมีเหตุผลเกี่ยวกับการเข้าร่วมโปรแกรม Partner YouTube นะครับของคุณ เริ่มกดคำว่าเริ่มครับ ข้อกำหนดต่างๆคือเขาให้อ่านนะครับเราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันมีในเรื่องของการอะไรล่ะ วิธีการที่ข้อกำหนดเหล่านี้ใช้บังคับนะครับ เงินที่เราชำระให้คุณ การคำนวณรายได้นะครับ อันนี้ก็มันเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใครจะอ่านก็อ่านนะ นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ฉันยอมรับข้อกำหนดขั้นพื้นฐานนะครับ แสดงว่าเรายอมรับทุกอย่างนะ ในตรงนี้นะครับปุ๊บกดถูกต้อง หลังจากนั้นนะครับ กดคำว่ายอมรับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ผ่านเรียบร้อยเห็นเครื่องหมายถูกไหมครับ เครื่องหมายถูกด้านหน้าอ่านข้อกำหนดพื้นฐานนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่สองนะ ลงชื่อสมัครใช้ AdSense for YouTube กดคำว่าเริ่มครับ ใช่ฉันมีบัญชี AdSense for YouTube หรือ AdSense อยู่แล้ว ไม่ฉันต้องการสร้างบัญชีใหม่ ฉันไม่ทราบ นะครับ ตรงนี้ก็คือ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ บางคนก็จะมีบัญชี AdSense อยู่แล้ว บางคนก็ไม่มีนะครับ ผมมีบัญชี AdSense อยู่แล้วนะครับ ก็กดคำว่ามีนะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าถัดไป ทีนี้ก็เลือกบัญชีครับ ตัวด้านล่างนะครับ ตั้งค่านะครับ ช่องของเราคือตัวนี้นะ มันมีลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่องของคุณ ประเทศเขตแดนสำหรับการเรียกเก็บเงิน กดเข้าไปครับ เลือกหาประเทศไทยนะครับ เจอแล้วครับ ไทย กดคำว่าไทยครับ อันนี้ก็เป็นข้อกำหนดนะครับ อ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ กดตรงนี้ครับ ฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงแล้ว แตะเข้าไปครับ ตั้งค่าบัญชีครับ มุมขวาล่าง ตรงนี้นะครับ เราเป็นบุคคลธรรมดาใช่ไหมนะครับเนี่ยบุคคลธรรมดานะครับ เราไม่ใช่บริษัทนะเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดา ชื่อและที่อยู่ นะครับ ชื่อและที่อยู่พิมพ์เข้าไปเลยครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ถูกต้องเช็คให้ถูกต้อง กดคำว่าส่งครับ ด้านล่าง ระบบก็จะขึ้นมาให้เราอัปเดตนะครับ ชื่อที่อยู่ตามที่เรากรอกเข้าไปนะครับ อัปเดตได้เลยครับ อันนี้ปกตินะครับ อันนี้เป็นของ YouTube เราจะอัปเดตก็ได้ไม่อัปเดตก็ได้นะครับ นี่ก็คือนะครับ ลงชื่อสมัครใช้ AdSense นะครับ for YouTube อยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับ อยู่ในระหว่างการดำเนินการ ฉะนั้นตรงนี้ก็คือเราสมัครครบเรียบร้อยแล้วนะครับ รออย่างเดียวนะครับ ใช้เวลาในการตรวจสอบนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ ตามนโยบายของ YouTube นะครับ ข้อ สอง ฉะนั้นนะครับตัวข้อ สาม ก็คือต้องรอเพราะยังไม่เสร็จ YouTube จะตรวจสอบช่องว่าสอดคล้องกับนโยบายการสร้างรายได้ YouTube หรือไม่นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือน อันนี้คือจบเรียบร้อยในเรื่องของขั้นตอนการสมัครครับ อันนี้คือรออย่างเดียว หลังจากนั้น YouTube ก็จะส่งนะครับ อีเมลมาให้เราว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ก็มาดูตรงนี้แหละครับ ตรงคำว่าการสร้างรายได้ของเราปกตินี่แหละครับ เขาก็จะแจ้งเตือนมาให้เรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการสมัครการสร้างรายได้ของ YouTube นี่ก็เป็นวิธีการขั้นตอนเบื้องต้นนะครับ ต่อไปเราก็รอประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ สามถึงสี่ อาทิตย์โดยประมาณนี้ หลังจากนั้น Facebook ก็อ่า YouTube ก็จะส่งนะครับอีเมลมาให้เราว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ส่วนกระบวนการขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป ลงมาเป็น อี พี ที่ สอง หลังจากที่ได้เครื่องมือได้การ อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีขั้นตอนในเรื่องของการกรอกบัญชีต่อไปนะครับ